เขาถามผลบวกคำตอบเข้าเรื่องดีกว่า อาจจะเลอะเทอะไปกันใหญ่ ผลบวกคำตอบของสมการนี้เฮ้ยข้อเนี้ยหนึ่งพจน์สองพจน์สามพจน์พี่ตัวแปรเลยน้องน้องว่าใครคือตัวแปร น้องว่าใครคือตัวแปร เอางี้ถ้าน้องมองไม่ออกก็ให้เป็นอย่างต่ำก่อนซึ่งคนนี้เนี่ยมันเป็นเลขสี่ยังไม่ใช่อย่างต่ำก็แปลงเป็นเลขสอง มันจะเป็นสองแล้วก็กำลัง f สาม x ลบหนึ่งแล้วพี่ทำให้น้องมองออกก็คือพี่ไปยกกำลังสองอีกที แล้ว แล้วน้องก็จะออกเลยว่าคนที่จะเป็น a ได้ คือทางก้อนเนี้ย ชื่อ a ทางก้อนเนี้ยคือ a เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็เลยให้ไอ้สองกำลัง f สาม x ลบหนึ่งคนเนี้ยชื่อ a น้องก็จะง่ายแหละ แสดงว่าแสดงว่าคนเนี้ย น้องจะได้ a กำลังสอง แล้วก็สองกำลังสี่ก็ได้ลบสิบหก แล้วก็เท่ากับคนเนี้ย ก็คือ a เหมือนกัน มันก็เท่ากับ หก เอ แล้วน้องก็ย้าย หก เอ ไปลบก็จะได้ a กำลังสองลบ หก เอ ลบสิบหกเท่ากับศูนย์แบบนี้ทันเนาะ a ลบแปดกับ a บวกสอง น้องก็แยกเลยสองวงเล็บ เพราะฉะนั้น a ของน้องเนี่ยจะได้เป็นเลขแปด กับ a ได้เป็นลบสอง แล้วไม่ได้ตอบ a นะน้องต้องแทนกลับแทนไอ้สองยกกำลังกลับแสดงว่า a คนแรกเนี่ยมันจะเป็นสองกำลัง f สาม x ลบหนึ่ง คนนี้ก็คือสองกำลังสาม อีกคนนึงก็สองกำลัง f สาม x ลบหนึ่งคนนี้ได้ลบสองก็ถ้าเทียบก็กำลังหนึ่งน้อง คนนี้เขาเทียบได้เลย เพราะว่าฐานมันเท่ากันแล้วก็จับเลขชี้จับเลขชี้เท่ากันแสดงว่าน้องจะได้ว่าไอ้ สาม x ลบหนึ่งเท่ากับสาม ลืม f f สาม x ลบหนึ่งเท่ากับสามก็แยกเป็นบวกแยกเป็นลบน้องจะได้ สาม x ลบหนึ่งเท่ากับสาม อีกคนหนึ่ง สาม x ลบหนึ่งเท่ากับลบสาม เอาคนแรกนะลบหนึ่งย้ายไปบวกได้สี่ สาม x ได้สี่ x ได้สี่ส่วนสาม เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งก็ย้ายลบหนึ่งไปบวกได้ลบสอง สาม x ได้ลบสอง x ก็เลยได้ลบสองส่วนสามได้มาสองอันแล้วน้อง พี่ถามแล้วกัน คนเนี้ย ถ้าพี่เทียบเลขชี้กำลังว่า f สาม x ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เทียบได้ไหม อ่าเทียบได้ไหม ให้น้องช่วยว่าเทียบได้ไหม อ่ะกุ้งบอกไม่ได้ เพราะว่าฐานไม่เท่ากัน คนหนึ่งได้สอง คนหนึ่งได้ลบสอง ฐานไม่เท่า ก็เทียบไม่ได้ แสดงว่าคำตอบน้องจะได้แค่สองค่าก็คือสี่ส่วนสามกับลบสองส่วนสาม แล้วเหมือนเขาถามผลบวกใช่ไหม ใช่แล้ว น้องก็เอาสองคนนี้มาบวกกัน มันก็เลยได้สี่ส่วนสามไปบวกกับลบสองส่วนสาม เขาก็เลยตอบสองส่วนสามนั่นเอง น้องก็จะได้มาแล้วช้อยที่สอง